สวัสดีครับ นี่คือวันแรกของกูในวัย ยี่สิบแปด เฮ้ย เป็นไง intro ใช้ได้ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะอยู่ในธีมนี้กันไปยาวๆนะครับ แล้วก็หัวยุ่งมากเลย เฮ้ย <laughs> เออ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรวะ แต่ว่ารู้สึกดีใจนะ ก็ดีใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ครบปีนะ แล้วก็วันนี้ก็อย่างยิงยาวกันไป ตื่นมากูประชุมทำงานไปแล้ว แอบหงุดหงิดตอนเช้านิดหน่อย มันหงุดหงิดตั้งแต่เรื่องเมื่อวานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมี deploy แต่ไม่รู้ว่ารีโมทเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมนะ เดี๋ยวรอดูก่อน แล้วก็ vlog นี้มันก็จะน่าจะเป็น โฟร์ เค นะ กูถ่าย โฟร์ เค ไว้ พอมันเป็น โฟร์ เค แล้วเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่าวันไหนมัน late อ่ะ ผมก็ขอโทษด้วยเหมือนเดิมครับ เพราะว่าอันนี้มันก็จะ render นานขึ้นไปอีก แล้วก็อัปโหลดนานขึ้นไปอีก อันนี้คุยให้เข้าใจกัน ถ้ามา recap ปีที่ผ่านมานะ จริงๆก็อยากดู stat นะ แต่ว่ากูคิดว่า stat มันก็ไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้น <laughs> ผู้ติดตามหลักประมาณสองร้อยซึ่งกูแบบรู้สึกโอเคกับตรงนี้นะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยทำไมน้อยจัง รู้สึกโอเค แต่ไม่ได้รู้สึกดี อุ้ยเจ๋ง ไม่ ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าขอบคุณทุกคนอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันอยู่แล้ว ดีใจ ตั้งแต่ตอนแรกที่กูทำใช่ไหม มันเริ่มมีตั้งแต่เพื่อนๆเข้ามาดูกันก่อน แล้วอีกสักพักก็เป็นแบบคนนู้นคนนี้เริ่มเข้ามา แล้วก็แบบเอ้ยมีคนไม่รู้จักเข้ามาด้วย เอ้ยมารู้จักกันใหม่อะไรเงี้ย ก็ดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา มีคนมาเม้นต์มาคุยกัน โอ้โห รู้สึกว่า เอ้ย ไอ้ที่เราทำเนี่ย อย่างน้อยๆนะ เราก็มีเพื่อนเพิ่ม เราก็ไปแบบหน้าของเราเนี่ยก็ไปอยู่บนโทรศัพท์ของพวกคุณ พวกคุณเนี่ยแหละ พวกมึงเนี่ยแหละ พวกพี่เนี่ยแหละครับ นี่ใช้ทุกสรรพนามเลย <laughs> ให้ทุกคน นั่นแหละ มันก็เลยรู้สึกดีนะ แล้วก็ตอนแรกๆ ตอนแรกอะกูคิดว่ากูคงทำได้ไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก แต่ว่าตั้งเป้าไปปีหนึ่ง แล้วก็แบบตอนคิดว่าจบปีแล้วแบบ เอ้ย เราจะดู feedback อีกทีหนึ่งแล้วเราจะเลิกทำไหม อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาคิดไปคิดมา feedback ไม่ได้สำคัญนี่หว่า สำคัญที่ตัวกู เออ การมี vlog อะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ยมึง สมมติว่ากูคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ยวันนี้กูไปทำไอ้นี่มา กูเพิ่งไปซื้อ พี ห้า มา กูส่ง vlog ไปปุ๊บจบทุกอย่าง เห็นทุกอย่างเหมือนมีบรรยากาศเหมือนแม่งเข้าไปอยู่กับกู ซึ่งมันแบบดี ถ้ามันมี memory อะไรที่มันแบบเก็บความทรงจำได้ละเอียดกว่านี้ก็คงจะเก็บในรูปแบบนั้นเหมือนกัน อืม แต่ว่าเช้านี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน <sighs> เดี๋ยวไปเดิน เดินเล่นดีไหม กินกาแฟทำอย่างอื่น เดี๋ยวค่อยคิด โอเค โอเค มาตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาที เฮ้ย เลขสวยวะ กูทำงานตอนช่วงเช้าใกล้ใกล้เสร็จไม่ใช่ใกล้เสร็จสิเสร็จแล้วกู deploy ไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ ลงไปซื้อของกิน ตอนแรกกะจะกินร้านป้าแต่ว่ารู้สึกเลี่ยนๆก็เลยสั่งไม่ใช่สั่งสิไปเซเว่นพูดไม่รู้เรื่องเลยไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อไอ้นี่แซนด์วิชแฮมชีสมากินไม่รู้เหมือนกันเลี่ยนๆร้านป้า น่าจะเพราะว่าสั่งมักกะโรนีสั่งสปาเกตตี้บ่อยบางช่วงนี้ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวจะไปนั่งกินนะเออแล้วกูก็ยังไม่ได้ recap รายปีเลยใช่ไหม ว่าปีที่ผ่านมากูเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะ recap หรือเปล่านะแต่วันนี้ก็ชิลดีบรรยากาศฝุ่นเยอะเหมือนเคย
โอเคครับ warp มาเจอกันอีกทีตอนเย็น แล้วก็ วันนี้ก็มา recap กันหน่อยดีกว่าว่าไอ้หนึ่งปีที่เราทำมาเนี่ย มันมีสถิติอะไรบ้างที่น่าสนใจเกี่ยวกับช่องกูนะ โอเค อย่างแรกคือง่ายๆเลย กูลงคลิปทุกวัน เพราะฉะนั้นมันมีคลิปที่ผ่านมา สามร้อยหกสิบห้า คลิป แน่ๆ <laughs> คนติดตามล่าสุดตอนนี้ที่กูเปิดดูก็คือ สองสี่เก้า อู้ จริงๆมันก็ไม่เยอะไม่น้อยนะสำหรับกูสำหรับเป็นคนที่ไม่รู้จักแบบอะไรเงี้ย อุ้ยมีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเลยเดี๋ยวกูไปตอบคอมเมนต์แก๊งนี้ เออ แล้วก็ ยอดวิวของการดูทั้งหมดไหนมาดูสิทั้งหมด เนื้อหาในการรับชม สามร้อยสิบห้า วัน มียอดวิว ประมาณ สองหมื่นแปดพัน รวมเวลารับชม สี่ร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมง เย่สุดยอด จริงๆแล้ว มันก็ไม่เยอะไม่น้อยนะกูว่ามันก็โอเคมันก็โอเค รู้สึกดีรู้สึกดี ปลื้มปิ่มยังไงก็ ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับก็เดินทางกันไปเรื่อยๆคือกูก็คงจะทำอย่างนี้ลงไปทุกวันทุกวันทุกวันแหละ มีความสุขจังเลย เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกนี่เลย กูเริ่มเล่น Spider-Man Miles Morales แล้วนะภาพมันแบบคนละเรื่องกับแบบมันคนละเรื่องกับไอตอนภาคก่อนหน้านี้ไอ Marvel Spider-Man ที่เป็นภาคของปีเตอร์ไอ้ที่ภาคนี้มันแบบภาพมันแบบโอ้ my god ภาพมันแบบไอ้เหี้ยนี่คือ เพย์ ห้า ร้อยยี่สิบอะร้อยยี่สิบเฟรมอะไอ้เหี้ยมันแบบสุดยอดจริงแล้วก็แบบความ smooth รายละเอียดในภาพมันก็มันไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นคนจริงๆนะแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในเกมมันดี มันดีมากๆมันไม่ได้ถึงขั้นแบบเหมือน Engine X ป่ะวะหรือ Unreal Engine ที่มันแบบ ดูเหมือนของจริงเลยอันนั้นไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ไม่ได้ไปทาง Death Stranding ไม่ไม่มันจะมีความอนิเมะกว่าเอ้ยไม่ใช่มีความแฟนตาซีกว่านิดนึงอ่านั่นแหละประมาณนั้นก็เดี๋ยวเล่นจบอะไรยังไงเดี๋ยวรีวิวกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะสักประมาณวันพรุ่งนี้วันเสาร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะส่วนในเรื่องก็คุณก็ไปเสพที่อื่นเอานะ กูก็ดูใน part รีวิวอ่ะเพราะว่าทุกคนเขาทำกันไปตั้งนานแล้วกูไม่จำเป็นต้องมาทำหรอก เคร ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ recap ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา อืม แล้วก็อย่าลืมนะครับ Happy Birthday กันไว้ได้ใต้อันนี้ หรือว่าจะของเมื่อวานหรือจะยังไงก็ขอบคุณทุกคน ไปขอตัวพักผ่อนกัน
โอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปตัดคลิปแล้ว วันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะ ก็เป็น day one ที่ดีในการเริ่มใหม่หัวมันเชียว เดี๋ยวจะไป สระผมละไอ้เหี้ยไม่ใช่อาบน้ำก็ไม่ได้สระผม แล้วก็เออตัวงานก็มีพี่เขาช่วยดูก็ยอดเยี่ยมนะ พี่หนุ่มมาช่วยดู เอ พี ไอ สรุปคือพี่หนุ่มหลุดเองก็ น่าจะยิงได้แล้วละมั้งกูยิงไปคาตรงนั้นไว้ ตัว เอ พี ไอ ของพี่หนุ่ม <sighs> แค่ไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ยินดีทุกคนที่เข้ามาเจอพบกันนะครับ แนะนำตัวกันอีกทีในท้ายคลิปแล้วกัน <laughs> แนะนำตัวอะไรบ่อยๆวะ กูมาเป็นโปรแกรมเมอร์นะ อายุตอนนี้ ยี่สิบแปด พอดีบริบูรณ์วันนี้เลย ก็ขอบคุณทุกคนยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้